สวัสดีครับพบกับผมนะครับจ๊อบนะครับวันนี้ อ๋อมาพบกับผมในรายการ รายการอะไรดีอะ คิดว่าไม่มีรายการดีกว่าเพราะว่าส่วนตัวเป็นคนทำอะไรที่ไม่ต่อเนื่องนะครับช่วงไหนอยากทำอะไรก็ทำแต่วันเนี้ยบังเอิญว่าช่วงนี้ครับผมอยากจะทำอาหารไม่เชิงทำอาหารนะก็คืออยากทำอะไรสักอย่างที่แบบ เป็นความเขาเรียกว่าไงงานอดิเรกเหรอจริงๆก็ไม่ได้เรียกว่างานอดิเรกสิเพราะว่าอันนี้คือครั้งแรกที่ทำ ก็ถือว่าเออว่างนั่นแหละ ว่างก็ไม่น่าจะเชิงว่าง เออ เรียกว่าไงอ่ะเอออยากทำอ่ะเออก็คืออยากทำนั่นแหละสองสามวันที่ผ่านมานี้ครับผมได้มีโอกาส เล่นโทรศัพท์นะครับแล้วก็เข้าไปในเว็บเว็บไซต์หนึ่งแล้วก็มันมีแนะนำเมนูอาหารที่แบบ อะไรที่เราสามารถทำได้บ้างที่มันง่ายๆอะไรอย่างนี้ก็ไปเจอกับเมนูนี้ครับก็คือคุกกี้นูเทลล่านั่นเองนะครับ อ่ะทุกคนสงสัยว่าอ่ะคุกกี้มันอาจจะทำยากมันต้องมีเตาองเตาอบใช่ไหมครับแต่คุกกี้ตัวนี้มันดีอย่างหนึ่งเพราะว่า คุกกี้ตัวนี้มันไม่ใช้เตาอบนะครับแต่ถ้าเรามีไมโครเวฟอยู่ที่บ้านก็ใช้ได้เลยนะครับก็เป็นการสะดวกต่อเพื่อนๆนะครับว่า บ้านใครที่ไม่มีเตาอบแต่เราอยากทำคุกกี้เนี่ยเราก็สามารถทำคุกกี้ตัวนี้กินเองได้นะครับคุกกี้นูเทลล่านะครับที่ผมอ่านมันก็ค่อนข้างที่มันจะง่ายอ่ะ เพราะว่าเทียบจาก skill ของผมแล้วที่อ่ะเออปกติผมก็ทำเป็นแค่ทอดไข่อะไรเงี้ยทอดไข่ต้มมาม่าใช่ไหมครับก็อยากจะทำอะไรที่มันดู advance ขึ้นเพราะว่าเราอูยี่อูยี่อูยี่เกือบล้มแล้วไงเราก็อยากดูเป็นคนที่แบบ professional มากขึ้นอะไรเงี้ยอ๋อ professional นะครับครับก่อนอื่นก่อนที่จะ ไปทำนะครับก็ขอกระแดะใส่นิดนึงเขาเรียกว่ากระแดะป่ะเพราะปกติก็ไม่ได้ใส่อ่ะนะ คือทำอาหารปกติเราก็ไม่ได้ใส่ใช่ไหมแต่ ตอนนี้เราพร้อมที่จะทำละก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ส่วนผสมกันก่อน ส่วนผสมของมันก็จะมีอยู่ไม่เยอะอ่ะจริงๆมันก็คือไม่เยอะนะครับหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าหรือว่าร้านสะดวกเขาเรียกว่าอะไรร้านสะดวกซื้อเหรอเออนั่นแหละแบบ ร้านพวกเบเกอรี่เนี่ยมันมีหมดเลยแหละนะครับก็หาหาดูกันนะครับอันดับแรกนะครับที่เราต้องหาเลยก็คือช็อกโกแลตนูเทลล่านั่นเองนะครับอันนี้ผมไปซื้อที่โลตัสนะครับเพราะทุกอย่างผมซื้อที่โลตัสหมดเลยขี้เกียจไปหลายๆที่อย่างเงี้ยผมก็โลตัสมันมีของครบไงอันนี้นะครับนูเทลล่าอยู่ที่ปริมาณสองร้อยกรัมนะครับแล้วก็มี อันนี้เขาเรียกว่า dark chocolate นะครับมันจะเป็นเม็ดๆแบบเนี้ย หรือว่ายี่ห้ออื่นก็ได้นะครับแต่ผมซื้อของทิวลิปมานะครับอันนี้ dark chocolate ผมซื้อมาขนาดอยู่ที่หกร้อยกรัมนะครับแล้วก็มีไข่ไก่นะครับจริงๆเราใช้ไข่ไก่แค่หนึ่งฟองนะครับแต่เตรียมมาก่อนเผื่ออ่ามันไม่สำเร็จนะครับเพราะว่าเราจะใช้แค่ไข่แดงนะครับเราจะเอาไข่ขาวออกนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกอันนึงอันสุดท้ายแล้วอันสุดท้ายนะครับก็คือแป้งอเนกประสงค์นะครับมันเป็นแป้งสาลีนะครับแป้งสาลีอเนกประสงค์แบบนี้เห็นไหม โฟกัสไหมอ่ะ นั่นแหละครับเห็นไหม มันเป็นของอันนี้ของตาเชอรี่ฟ้านะครับใครหาอันไหนได้ก็หานั้นได้เลยนะครับเพราะมันจริงๆมันก็น่าจะเหมือนเหมือนกันนั่นแหละนะครับ อ่ะส่วนผสมมันก็มีอยู่ประมาณแค่นี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะครับ เดี๋ยวขอดูโพยแป๊บหนึ่ง ขั้นตอนแรกนะครับเราจะแยกไข่แดงครับเราจะมาแยกไข่แดงกัน ปรับกล้องดูนิดนึง เฮ้ย เราจะเอาแต่ไข่แดงนะฮะ เราจะเอาไข่ขาวออก เฮ้ยมันไม่ได้อะได้หรือเปล่า เออน่าจะได้แหละ
What?
อ่ะ ตอนนี้ผมก็ได้ไข่แดงแล้วนะครับไข่แดงหนึ่งฟองผมจะเอาไปใส่ไว้ในนี้นะครับ ไข่แดง โอเคไข่แดงหนึ่งฟองนะครับ นูเทลล่าหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมอันนี้มันอยู่ที่ประมาณ สองร้อยกรัมนะครับเราจะเอาออกไป ในปริมาณเศษหนึ่งส่วนสามหรือเปล่าใช่แหละเศษหนึ่งส่วนสามของมันนะครับเอ่อเราจะใช้ เราจะไม่ใช้เครื่องตวงนะครับเพราะว่าเราเป็นมืออาชีพนะครับเราจะกะปริมาณด้วยตัวเองนะครับ แต่ก่อนอื่นมันแกะยังไงเนี่ยมืออาชีพนะมืออาชีพนะมืออาชีพนะ อ่ะลืมบอกไปนะครับว่านูเทลล่าเนี่ยต้องอยู่ในเอ่อเอามาไว้ที่อุณหภูมิห้องก่อนนะครับเพื่อที่จะให้มันเอ่อ มันไม่มันไม่แข็งอะถ้าเราแช่ตู้เย็นมาคือมันจะแข็งใช่ไหมครับแต่อันนี้ผมซื้อมาแล้วผมก็ไม่ได้เอาแช่ตู้เย็นนะครับมันก็เลยสามารถใช้ได้เลยนะครับ เราก็กะกะปริมาณดูก็ได้มั้ง ผมว่ามันไม่น่าจะยากอะหรือเปล่าโอเคครับเราจะนำนูเทลล่ากับไข่แดงผสมให้เข้ากันครับ อ่านี่ครับ ตอนนี้เรานำไข่แดงกับนูเทลล่ามาผสมกันคิดว่ามันน่าจะโอเคแล้วแหละมันได้ปริมาณประมาณแค่นี้นะครับผมว่าผมนำถ้วยมาใหญ่ไปอ่ะเออนั่นแหละ ก็ตอนนี้มันยังน่าเกลียดอยู่เนาะ <laughs> มันยังไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จผมคิดว่ามันน่าจะโอเคแหละแต่ถ้ามันไม่โอเคแปลว่าทุกคนก็จะไม่ได้เห็นคลิปนี้แต่ถ้าเห็นคลิปนี้แปลว่ามันสำเร็จนะฮะ ขั้นตอนที่สองนะครับก็คือใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไปในถ้วยผสมจากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันโดยมีแป้งโดยจะได้แป้งนะครับที่มีลักษณะเหนียวสามารถปั้นเป็นก้อนได้นั่นเองนะฮะใส่แป้งสาลีเจ็ดสิบกรัม แป้งสาลีเจ็ดสิบกรัมนะครับซึ่งตอนนี้ที่ผมซื้อมาเนี่ยถุงมันอยู่ที่ หนึ่งพัน หนึ่งพัน กรัมเราก็จะใส่ประมาณเศษเอ่อผมก็น่าจะใส่ประมาณเศษหนึ่งส่วนสิบนะครับของที่มีอยู่ผมก็จะใช้วิธีการกะกะดูนั่นแหละ ค่อยๆเติมไปไหมอะเราใส่ทีละนิดทีละนิดไหมแล้วแบบค่อยทำดูแล้วก็ค่อยใส่ เติมเข้าไปเรื่อยๆดีกว่า ถ้าเติมไปปุ๊บแล้วแบบใส่เยอะเกินไปกลัวแบบมันจะปั้นไม่ได้อะไรเงี้ย ผมขออนุญาตใช้มือแล้วกันนะครับเพราะยังไงเราก็ต้องมาปั้นอยู่ดี บอกก่อนนะครับว่าผมล้างมือแล้วนะ อ่าตอนนี้นะครับขั้นตอนที่สามของเราก็ได้เสร็จไปแล้วนะครับก็คือการนำนูเทลล่าที่ผสมกับไข่แดงนะครับมาผสมกับแป้งอเนกประสงค์นะครับไป เจ็ดสิบกรัมนะครับตอนนี้ ก็จะได้ประมาณนี้ครับลักษณะมันก็จะเป็นแบบ เหนียวๆเหมือนดินน้ำมันนะครับก็ผมคิดว่ามันน่าจะโอเคแหละเพราะว่าเขาบอกว่า เอ่อให้ลักษณะแป้งเนี่ยมีลักษณะเหนียวที่สามารถปั้นเป็นก้อนได้นะครับผมว่าโอ้ตอนนี้น่าจะโอเคแหละ จากนั้นนะครับเราก็จะเตรียมนำไปเข้าไมโครเวฟเลยครับโดยที่ ผมเนี่ย ได้ไปซื้อ เขาเรียกว่ากระดาษอะไรอะกระดาษเอาไว้สำหรับในการลองทำเค้กนะครับที่ผมจะนำเข้าไมโครเวฟนะครับที่ผมเตรียมมาบ้านผมมันไม่มีถาดที่มันแบนๆอ่ะผมก็เลยเตรียมถาดแบบนี้นะครับแล้วก็ผมจะใช้ด้านนี้นะครับด้านหลังของมันนะครับในการปั้นแล้ววางไว้ข้างบนทำไมผมถึงไม่ใช้ด้านนี้เพราะว่ากลัวเวลาเราใส่คุกกี้เราลงไปเงี้ยเราปั้นเป็นกลมๆใช่ไหมครับแต่พอมันขยายมันจะแผ่ออกกลัวแบบมันไปชนขอบแล้วทำให้คุกกี้ของเราไม่สวยนะครับ อร่อยไม่อร่อยไม่รู้แต่ เอาหน้าตาไว้ก่อนนะฮะ ขั้นตอนของการปั้นนะครับเขาบอกว่าให้นำแป้งคุกกี้ที่ได้นะครับมาปั้นเป็นรูปคุกกี้นะครับโดยที่จะสอดไส้ช็อกโกแลตชิพตัวนี้นะครับเราจะสอดไส้ไว้ข้างในนะครับเราจะปั้น ไม่ใหญ่มาก นะครับเพราะว่าเรา กลัวทำไม่สำเร็จ นี่นะครับผมก็จะปั้นแบบนี้ แล้วก็นำดาร์กช็อกโกแลตนะครับใส่ด้านใน ประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็ห่อไปเลย นี่ครับตอนนี้เราปั้นไปสามก้อนนะครับเราจะปั้นไปแค่สามก้อนก่อนเพราะว่า กลัวมันพังนะฮะ เดี๋ยวเราเอาไปเข้าไมโครเวฟเลยครับโดยที่นำไปเข้าไมโครเวฟใช้เวลา สองถึงสาม นาทีกับไฟ หกร้อยวัตต์นะครับไปกันเลย และนี่นะครับก็คือหน้าตาคุกกี้รอบแรกของเรานะครับ เออผมว่ามันน่าจะไหม้นะครับเพราะว่า มันน่าจะนานเกินไปแหละผมว่า แต่มันก็มีโอกาสที่แบบ เป็นไปได้นะเดี๋ยวผมลองชิมก่อนนะครับ อืม ข้างล่างส่วนที่มันยังไม่ไหม้ผมว่ามันอร่อยนะ แต่ข้างบนนี้คือไหม้แล้วครับ อ่ะ เดี๋ยวต่อไปผมว่าเราน่าจะใช้ไฟกันที่ หกร้อยเหมือนเดิมแต่ลดเวลาลงน่าจะ เมื่อกี้ผมใช้ไปประมาณสองนาทีครึ่งตอนนี้เราลองมาเป็นสองนาทีไหมครับ ทุกคนครับดูครับ ไอ้โฟกัสสิ รอบนี้มันสำเร็จครับรอบนี้มันไม่ไหม้โอเคเดี๋ยวเราลองมาชิมกันนะครับ สวยงามจริงๆ
Hey.
โอเคครับก็เดี๋ยวจ๊อบขอตัวนะครับไปทำคุกกี้ที่เหลือให้เสร็จนะครับหน้าตาจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอชมกันที่ท้ายคลิปได้เลยครับ